จริงๆแล้วผัวฉัน
อยู่บ้านไม่เคยรีดผ้า แต่พอมาข้างนอกก็รีดผ้าจ้ะ
โชว์ skill ความเป็นแม่บ้าน
เบื่อ โชว์ความ skill ความเป็นแม่บ้านอีกแล้ว อ่านะครับ อันนี้ก็เราก็มีเป็น welcome fruit อีกแล้ว
มาเช็คอินแบบมารีดผ้าที่นี่
มาเช็คอินโดยมารีดผ้านะจ๊ะ คราวที่แล้วพาคุณเพื่อนมาคุณเพื่อนต้องเลยต้องเป็น twin นะจ๊ะ วันนี้ก็เลยเป็น king bed จ้ะ
รอทีมงานคุณภาพ
รอทีมงานจะโผล่มาอีกนะยังไม่มากัน
ยังไม่ออกมาจาก นนทบุรีเลย
ก็มีเมฆฝนแต่ว่าท้องฟ้าก็โอเคอยู่ก็มีแดดให้เราเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำดีฝ่ารอทีมงานมาให้ครบก่อน มาแล้วค่ะ
มาสิถ้าจะมีชีวิตอยู่
เป็นครั้งแรกที่มาหัวหินแล้วเห็นฝนตกจะจะแบบนี้เลย ตายแล้วตายแล้วน้องๆที่มากันทีหลังนี่จะมากันยังไงเนี่ย
วันนี้เราก็มาพักผ่อนไงคะอู้ตรงนู้นนี่แบบอย่างเยอะอะ
ใช่ อยู่ในทะเลนั่นน่ะ นู้นเนี่ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นภูเขาแล้วปกติแล้วคือ
อันนี้ ให้ feel เหมือนกำลังจะมาฝึกเป็นเทพเซียน มัน
<laughs> ดูเด็เขาเก็บแล้วเขาเก็บแล้วไม่ให้ลงแล้ว
มัคคาไร้ลัก เขาไม่ให้ลงหรอก
ใช่เพราะมันอันตรายเดี๋ยวมันมีฟ้าลงเออเนี่ย
ฟ้าผ่าอะไรมา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เป็นครั้งแรกที่เจอฝนตกหนักแบบนี้
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พาคุณ ผู้ชายทั้งหลายทั้งแหล่มาเปลี่ยนบรรยากาศ ชนแก้วค่ะชนแก้ว
เอาไปชมนะอ่า
เอ อ
เอา
เอาเป็นเบียร์เหรอ อิ่มนะ กินเพิ่งกินข้าวเนาะ เราแยกวงกันนะคะ ก็คือ วงสาวๆกับวงหนุ่มๆ
มันเหมือนไปยับยั้งฮอร์โมนอะไรสักอย่าง ไปทางไกลขับได้ไหม
มันบอกว่ามันรู้จักความเร็วเลยนะ
ก็ขับได้แต่ผัวไม่เคยให้ขับแบบที่มีขับแบบจาก
โดนไปถึงบ้านเลยสามร้อยกา
จากกาญจนบุรีอะไรแบบเนี้ย
จริงเหรอ
ลพบุรีก็เคยไปกับแม่ของคน
ผัวก็เคยอยากให้พี่ขับเลยแต่พี่ไม่ขับเลย เราเป็นคนมีแฟนขับไง
เออใช่ เราไม่ต้องขับ
ใส่เพลงใน TikTok อุ้ยทำไมมันมีแบบ
หมู ดู
หรอแล้วก็พวกกล่องจุ่มแล้วก็มีแบบว่าไม่ได้ซื้อให้พี่ไทย
ดูก็ติด TikTok มันจะต้องมี
ใช
นะให้น้องไปที่ที่เซี่ยง่ไฮ้มา ฮะเนี่ยหนูจะไปหนูจะไปเนี่ย
ทำเพื่ออะไร
ไปกับน้อง สิ้นปีน่ะแล้วหนูก็จะไปมันมีเครื่องบิน
TikTok ไง
ไม่เดี๋ยวจะใส่เพลงไงใส่เพลง ไม่มีใครรู้หรอก
เป็นคนอินเดียไง ใช่ งงกับมันจริงๆใช่
โอ้โห ทำมิวสิกวิดีโออยู่เหรอคะ
นะ ไม่ใช่ music อะลงมึน <laughs> มาแต่ละรอบแต่รอบนี้คือเหมือนเดิม รอบนี้พา the gang ที่แบบว่าขาดื่มมาด้วย เล่นกันซะอ่วมเลย เมื่อคืนนี่กี่กระป๋องอ่ะ
อืม น้ำเก๊กฮวยเบา
อืมสิบกระป๋องได้มั้งสิบสองเนี่ยสิบสองกระป๋องยาวแถมขึ้นไปข้างบนอีกคนละสามขวด <laughs> นี่ถ้าเกิดเอ็กไม่ง่วงนะ ไม่ได้นอนง่ายๆเลย ไปเดี๋ยวดื่มกาแฟแล้วเดี๋ยวลงไป breakfast กันดีกว่า
ๆอันนี้กิจกรรมของอีกบ้านหนึ่ง โอ้โห ใช่ สู้ไหมลูก สู้ไหมลูก เก็บลูกฉ่ำ เก็บลูกฉ่ำ อันนี้อีกวงหนึ่งนะคะ ลุ้นค่ะ ลงไหมคะ โอ้ my god
พ่อจำอยู่
ว้าว
ไหน
โอ้โห
ไม่มีแล้วมาคุยกัน
อะเหอ เก่งมากนะคะอันนี้ อันนี้ very nice เลย
โย ไม่ได้
ลงบ่
ผมก็แทงแบบแทงไม่คิดอะไรเลยแทงเลย
อะเหอะแทงไม่คิด
ไหน ปล่อยเหรอ ได้อยู่นะ นี่สองลูกเล่ย
นี เป็นไงล่ะมีเบิ้ล เบิ้ลอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
เรื่องนี้นะ
อ๋อเบิ้ลได้ด้วยเหรอ
แล้วก็บ่อย เป็นไงแล้วเป็นไง
สามลูกซ้อน the best อันนี้ให้ไปเลยค่ะรางวัล <laughs>
มีกองเชียร์ส่วนตัว
กองเชียร์
สวยสวยสวยอ้าว
จะ จากที่ตอนแรก โอ้โห ยูเบาเกินไหมอ่ะอืม
ไอ้ไม่อยากแทงเลย
อ่ะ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  อุ้ย the best มาก โอ้ the best ศึกศึกพ่อพ่อนะคะอันนี้ โอ้ย <laughs> มีหัวหมองด้วย หมดแล้วเธอบ้านนั้นอ่ะ เอา คุณผัวระวังหลังนะคะ
ลูกเองไม่ปั่นนี้หมุนตลอด
อื้อหือ รองเท้ากินค่ะ กิจกรรมแน่นเนอะหลังเบรคฟาสต์ โอ้ย พี่บอยโหดเวอร์
จับจังหวะไม่ถูก
หมดแรงแล้ว อืม เป็นไงล่ะ ลูกกระจาย
โอ้โหลายสีดีวะ
เลือกเลยเลือกเลย
นะครับบอกว่าลายนะ
เฮ้ยลาย
อ่ะ
ลาย
อาโย
เอายัง
อือหือ เบาๆ น้องลาย โอ้โห
หมดตีไหมน่ะ
มันมันเป็นคอนเทนต์
เดินหน้าไปหน่อย
เอ้ยเสียชื่ออาจารย์นะ
เฮ้ย
โอ้โค้ชโค้ชบอยโค้ชบอย
พ่อไปเปิดแตกเลยลุงบอยก็จัดเลย
โอ้โห วิตายแล้วสี่ลูกติด
เดี๋ยวพ่อผมเก็บหมดโต๊ะโชว์
โอ้โห วืดเลย อะไร โอ้ย
สักลูกยังไม่เข้า
ลูกทำไม
ลูกทำไมกับ
อันนี้เดี๋ยวก็เหลืออันนี้พอเหลือ
มมัมหมี่เรานี่กลับมาต้องพริ้งเลย
ไกลเลย
อ่ะพ่อเอ็มพ่อเอ็ม
ซ้ายขวา
อุ้ยพ่อเอ็มอันนี้ ต้องได้แหละ
ใกล้ๆเลย เพราะเอ็มพาเพื่อนเหมือนเป็นแบบบอลอะไรแบบที่ไม่ลง บอลก็ไม่ลง
ลุงบอยอิ่มกินเยอะจัด โอ้โห
ไม่ได้สิบสี่สิบสี่ขอเบิ้ลนะ
อื้อหือ
ยิงไปยิงไป
อุ้ย พี่ก็ตึงเกิน
มันก็เหมือนเอาเหมือนอารมณ์แบบเป็นซีฟู้ดที่แบบอารมณ์
อันนี้คือการกินแบบจุบจิบของบ้านเรา
ไม่ได้เลย
จุบจิบกี่โมง เบาเบา
เบา
นี่มันเพิ่งบ่ายโมงนะเดี๋ยว
มันก็เหมือนกับไอเนี่ยนะไอเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าเขาใส่เหล่าบัว เอ๊ะไม่เขาใส่เป็นไหลบัวแทน
นะคะ
ๆเออใช่เปลี่ยนเนี่ยเหมือนกันน้ำเดียวกัน
เกาเหลาทะเลแตกไปแล้วค่ะ
ใช่ ระเบิดไปแล้ว
ยำไหลบัวที่แบบคนกินเผ็ดน้อยอย่างเราอาจจะเสียสติได้ หอยแครงแบบคอมเพอร์
ไอ้ดึงนี่ออกมาก่อนเลย เดี๋ยวมันจะไปเปื้อนเผ็ดๆอยู่อ่ะ
ได้ได้ได้
ใช่ข้างบน
ปลาดุกฟลูฟลูเวอร์
อืม
หืม ทำไมกินไม่ได้อะดู
เยอะ
กลิ่นสดชื่นเลยอ่ะ
เออ
เยอะ
อร่อยเหรอ จริงเหรอ
หกสิบสองห้าสิบนี่
มีร้านอะไรนะไอ้ที่พิทยาช่วงที่ที่แบบยำไง
อ๋อวอยำวอนน่ะเหรอ
คือส้มตำร้านเจ๊ใหม่นะคะ ทีมงานคุณภาพคือแบบว่ากินกันแซ่บมาก
ไม่ถูกปาก
คุณพี่ คุณพี่รีวิวค่ะ ไม่ไม่รีวิวกับฉันแล้ว
ดี ดี
นี่
เอาไหมลูก
คุณน้าถึงกับไม่นั่งเลยใช่ไหมคุณน้า
ชอบเรียกหัวคุณน้า
เอ้ยเขาเป็นศัพท์ไอ้นี้ไง
เอาจริงเหรอ
ใช่
เปลี่ยนไปเรื่อยเลยอ่ะ
อัปเกรดแล้วไงเมื่อกี้
อัปเกรดคุณน้า
สมัยก่อนเรียกคุณปู่ตอนนี้ก็คืออัปเกรดเป็นคุณน้า
ใช่
ช่วงแล้วเกอเกอ
แล้วแต่ดู
ไอไม่ได้เอาจุกหูมาอยู่
เอามาแต่ว่าไม่เอาลงมา
อ่ะโถ
ใครพายเรืออยู่ตรงนั้นน่ะ
พายเรือ
ผู้ชายพายเรือ
นี่พายถอยหลังนี่คายักเนี่ย
อันนี้ผู้หญิงยิงปืนค่ะ ผู้หญิงยิงปืน ผู้ชายพายเรือ อันนี้เรือเล็กออกจากฝั่งค่ะ
ผู้หญิงยิงปืน เขามีแต่ผู้หญิงยิงเรือผู้หญิงยิงปืน เออเขาอย่างนี้แหละต้องทำความเข้าใจหน่อยว่า ครับ
Mermaid
Mermaid
พี่บอยมาแล้วพี่บีเลย จัดเลยลุงบอย
เอาเดี๋ยวไปโดนหัวแม่กิฟหรือเปล่า
เอาเลย
อานา
มือสั่นพี่บอยเนี่ยยังไม่ถึง เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้
วางไว้เลยลูกวางเลย เดี๋ยวลูกเอาไปปล่อยลมเอง อืมรู้อีกนะ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ร้าน ฟ้ามุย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 
ฟ้ามืดที่บางคนเรียกฟ้ามืดฟ้ามืดที่บางคนเรียกฟ้ามืด เย้
มา มาดูใช่มันเป็นร้านลับค่ะ
ก่อนเป็นร้าน
ร้านลับเชิญเดินเข้าซอยตอกน้อยไปเลยจ้ะ
ระวังแมงหวี่ไอ้แมง
ปุบล่มค่ะ ไปเร็วเข้าเข้าตอกค่ะ ครับ ใช่
ตลาดร่มหุบ ดูทางด้วยนะเดินไปรีบเดินไป
ภรรยาผมแพ้แมลงเดี๋ยวจะร้องกรี๊ดจับก่อนเลย
โอ้ my god
ข้างหน้า
มาจากช่องไหนคะเนี่ย
ช่องรอด
ใช่นี่คือทะเล
ทีนี้เราก็จะ
เราจะได้ยินเสียงมันว่าอะไรนะรู้ไหม
ไล่ยุงใช่ไหมพ่อเอ็มใช่ใช่
ร้านเขาสว่างเลย
สว่างได้ฮะ เราโอ้เรากินแต่สิงเนาะ ที่นี่มีแต่สิง
เหมือนมีหุ้นเหมือนมีหุ้นส่วน
มีหุ้นส่วนสิง
เอาเอาลูกพี่
เอ็ม
โอ้โห
เดี๋ยวก็ง่วงไวนะ
ง่วง
เออ
เออหาวนะพอง่วงแล้วหาวเลยนะ แบบหาวไม่เลิก
นี่ยังไม่ทันพูดเลยหาว่าโชว์เลย
ไล่เลยไล่เลย
พอง่วงแล้วหาวเลยนะ
หาวแปลว่าดีเนเจอร์นี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่เราอยากให้มันระวังใช่ไหมพี่
แล้วแล้วแล้ว
คือเธอต้องมากับอันนี้เธอเป็นอะไรกับน้อง
วันนี้มาหลายคนตักสองจานลองแทนดูกัน นี่เนื้อปูเนื้อปูผัดต้นหอมผัดผัดพริกสด
แซ่บไหม ดูจากการตัก ไข่เจียวดูฟูฟ่องมากเลยใส่ผงฟู
เรานี่ก็ชอบแบบ
ไข่เจียวอะไรอ่ะ ไข่เจียวกุ้ง
ไข่เจียวกุ้ง
อันนี้อะไรนะปูผัดผงเคอรี่
ไข่เจียวกุ้ง
นู่นนู่นเอาไข่
ไข่เจียวกุ้ง
แต่ละคนค่ะคู่นี้ก็คือแบบ enjoy eat
ไข่เจียวร่วมสาบาน ไข่เจียวร่วมสาบานครับ
คุณแม่ อะไร โอ้พี่เอ็ม ดูแซ่บๆพี่บอยก็คือแซ่บแซ่บหมด
อร่อยทุกอย่าง
ฉันดูว่า
ไข่เจียวเพิ่ม
มาแล้ว
เอาไข่เจียวเพิ่มอีก
คือพระเอกของฉันอันนี้คือพระเอกของฉันนะคะ
กินกันจริงจังมาก
มันคืออะไรอ่ะ
กุ้งพริกเกลือ
ว้าว joy มาก joy eating ก็คือน้ำหนักประมาณทะยาน
ต้องเราต้องพยายาม
เราคือชีวิตเราต้องเติบโตค่ะ ใช่ไหมคุณปู่ชีวิตเราต้องเติบโตนะ
เรื่องเรื่องใหญ่ อร่อยมากหมักต้องลอง กลิ่นก็หอมแล้ว
ทำงานมาหายเหนื่อยเลย
ใช่
จริง
อันนี้
ที่กิน
ตัวแตก
อยู่วนกินข้าวแกงวนไปวนไปทุกวัน เบื่อ แต่ก็ไม่
แต่ตอนนี้มันมีร้านมาใหม่ แกงใต้เจ้าประจำของเรา
วางบน placemat เลยครับ ไม่ต้องไปวางบนที่วางบนใช่
เขาเก็บเอง
วันนี้พี่เอสโซเดียมเกินไหมคะ
เก่งมาก
วันนี้โซเดียมไม่เกินนะ
ไม่เกินครับ
โหจะแบบ energy เลิศเวอร์วันนี้
คือเราปล่อยแยกย้ายก่อน
แยกย้าย
ที่คืนกี่โมง
พี่เอ็มเป็นไงคะวันนี้สดชื่น
สามครึ่งมั้ยสี่ทุ่มสี่ทุ่ม
ใช่
ก็คือเราปล่อยทุกคนกลับไปแยกย้ายตอนสี่
ที่น้ำตาล
พี่บอยก็นอนเล่นมือถือ ลงรูปลงรูป
แต่งวิดีโอ
ใช่แล้วก็ตามกดไลค์
ใช่สร้างเอวให้เมีย คือเขาต้องสร้างสมสมัยนี้ก็คือต้องสร้างเอว
เพราะว่าตัวกินตันไงก็เลยต้องสร้างเอวเวลาทำรูป
อันนี้เปลี่ยนแล้ว เริ่มไม่ชอบแล้วนะ
รักเมีย
อาหารเหมือนเดิมของคุณชายนะคะ วันนี้ขอเปลี่ยนเป็นผัดไทยเพราะเราเป็นคนไทยค่ะ เลขสวยค่ะ Go back แล้ว go back go back
มีม้าเนี่ยม้าที่เขาให้ไปนั่งเล่น
น้องมา น้องมา พาน้องไปไหนคะวันเนี้ย
กลับแล้วกลับแล้วเหนื่อยแบกกระเป๋าเหนื่อย เดี๋ยวค่อยว่ากัน
สนุกไหม
สนุกนะแต่เหนื่อยอ่ะคนอื่นก็ได้นอนเก็บแรงกัน เราไม่ได้นอน
เธอก็สนุก เธอก็ได้นอนนะ
กินกินจกท้ายรถเข้าไปในท้ายรถ
แล้วทำไงอะ
จับไม่ทันเลยมัวแต่
ตัวเล็กตัวใหญ่อะ
ตัวโตอยู่
อืม เฮ้ยบาย